สวัสดีจ้ะทุกคนกลมๆนิดนึงสิให้เบิ้งหมอน้ำเนาะค่ะเนาะ จะเฮ็ดขนมถั่วแปบมา กินนะคะทำขนมถั่วแปบกินเองเนาะ อันนี้ก็คือ <coughs> แป้งข้าวเหนียว ที่เราผสมกับน้ำอันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวธรรมดาทุกคนผสมกับน้ำ นวดเพื่อ นวดเสร็จแล้วให้มันไม่ติดมือประมาณนี้นะทุกคนไม่ติดมือเนาะแป้งข้าวเหนียวเรานี่แหละไม่ต้องใส่อะไร อันนี้ทีนี้เราก็ปั้น ปั้นให้เราคิดว่าพอดีมือเนาะเราก็จะ ปั้นเสร็จแล้วมาทำเป็นแบๆให้เป็นลักษณะแบนๆแบบนี้เนาะแล้วเราก็จะเอามาน็อกในน้ำเย็นนะคะพอพอแป้งฟูขึ้นมาแล้วนะแป้งลอยขึ้นมาก็คือ แป้งมันสุกค่ะแป้งข้าวเหนียวมันจะสุกในน้ำเดือดเนาะ พอเสร็จแล้วเอามาน็อกในน้ำเย็นค่ะทุกคนพอน็อกในน้ำเย็นเสร็จเนาะ แล้วก็จะเอาแป้งเนี่ยขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาเพื่อเอามาวางที่ถั่วตัวนี้นะคะทุกคน ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นหรือยังไงเดี๋ยวกันนะ ขยับกล้องไปอีกนิดหนึ่งก่อนทุกคน ขยับกล้องไปให้ทุกคนมองชัดๆก่อนเนาะ มันจะหงายท้องไหมอะ กลัวมันหงายท้อง นี่นะคะนี่ค่ะแล้วเราจะเอาไส้เอาเอาไส้ของอันนี้นะเอาไส้ที่เป็นไส้นี่อันตัวที่เป็นไส้คือที่เรานึ่งเฉยๆค่ะไม่ได้ใส่อะไรนะคะทุกคนแต่อันนี้ก็คืออันที่อยู่ในจานนี้คือ อะไรอะมะพร้าว กับตัวถั่วเหลืองเหมือนกันค่ะแล้วเราก็จะปิดค่ะทุกคนกดปิด กดปิดให้อ่าขนมถั่วแปบปิดปิดปากไว้นะคะทุกคนแล้วเอาไส้เอาตัวที่นี้มาโรยค่ะ ตัวมะพร้าวกับ กับเมล็ดถั่วนี่นะมาโรยค่ะทุกคน คือถั่วเรานึ่งสุกไปค่ะทุกคนก็เลยจะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะทุกคน ถั่วแปบของเรานะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เราจะทำอย่างนี้จนกว่าจะหมดนะคะทุกคน ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะหมด แล้วก็ทุกคนมาดูกันนะว่า หน้าตามันจะเป็นอย่างไรก็คือมันถามว่ามันมันมันสวยไหมมันโอเคไหมมันก็ไม่สวยนะคะ คือเราไม่ได้ทำบ่อยๆเราไม่ทำได้ทำขายเราทำกินอย่างเดียวนะทุกคน นี่นะคะเราก็จะ เอาไส้ใส่ด้านในเนาะ เอาไส้ใส่ด้านในเราก็จะกดออก กดเพื่อให้อ่าเป็นรูปลักษณะถั่วแปบเนาะค่ะทุกคน เราก็จะเอาที่เป็น ถั่วเหลืองกับ กับมะพร้าวแปะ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  นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพอเราได้เยอะแล้วทุกคนมาดูกันเด้อว่าหน้าตาจะออกมาอย่างไงเนาะว่าจะโอเคไหม เสร็จแล้วค่ะทุกคน ได้จานเบ้อเร่อเลยขนมถั่วแปบของเรา อันนี้ก็คือน้ำตาลกับงานะทุกคนดูนะ ออกแล้วของอร่อยของอร่อย อุ้ย ของอร่อย เดี๋ยวนะทุกคน วางไว้นี่ก่อน ถามว่าหน้าตาสวยไหมก็ไม่สวยนะคะทุกคนแต่ว่ามันอร่อยเวอร์ เอาสองตัวก่อนเนาะทุกคนเนาะนี่ มืดไปไหมอะทุกคน เปิดไฟอยู่นะแต่ว่าทำไมมันมืดจังเดี๋ยวก่อน เปิดไฟทั้งบ้านเลยตอนนี้ เราก็จะเอาน้ำตาล กับงาโรยไป อืม นี่ทุกคน เสร็จ อร่อยมาก กินให้ทุกคนดูซะหน่อยสิ <laughs> อย่านะโทรศัพท์อย่าล้มนะ นี่ทุกคน กินเลย อืม อืมหอมงาทุกคน อร่อยนะ อืม ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย